ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้นะคะจากพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อที่16บันทึกว่าฉะนั้นเราทั้งหลายจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเราพระเจ้าทรงเป็นความรักและผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้นข้อคิดจากพระวจนะนะคะพระเจ้าเป็นความรักค่ะมีเนื้อหาดังนี้นะคะประการที่1ก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นความรักไม่ใช่แค่มีความรักหรือว่าสอนให้เรารักนะคะแล้วก็ในข้อที่2จงวางใจแล้วก็เชื่อในความรักของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราและในประการที่3คนที่มีความรักก็อยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็อยู่ในผู้นั้นอาจจะเป็นเนื้อหาที่สั้นๆแต่ก็เอาไว้หนุนใจว่าเรามีพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความรักดังนั้นจึงควรวางใจแล้วก็เชื่อในความรักของพระเจ้าและเชื่อว่าเมื่อเราได้สำแดงออกถึงความรักที่พระเจ้าให้เราและเราให้ผู้อื่นพระเจ้าก็อยู่ในเราเราก็อยู่ในพระเจ้านะคะมาอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่ได้หนุนใจเราในช่วงเวลานี้พระเจ้าที่เราเชื่อทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรักและพระองค์ทรงเป็นความรักเมื่อเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิตก็ขอให้เราวางใจในความรักอันมั่นคงของพระเจ้าเชื่อในความรักอันมั่นคงของพระองค์และขอให้ชีวิตของเราดำรงอยู่ในความรักนี้เพื่อที่เราจะได้ดำรงอยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของเราขอให้ถ้อยคำนี้สำเร็จในบรรดาประชากรของพระองค์เราจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ